นี่ไปแลบเลยนะ โอ้ แรงจัดครับ มีลื่นด้วยอ่ะ FM 2K ครับ โหดจัดโหดจัด กดแล้วครับ ส่งแล้วนะ โอ้โห ดันครับมาครับมาดู FM 3M ดันแล้วครับตั้งลำแล้วนะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งนะวันนี้มาอยู่ปากบ่อครับ อยู่หน้างานขุดเลยนะ PC 200ครับโคมัสุ รุ่น8นะ เล่นหินแล้วครับ วันนี้นั่งแท่นหลังเสือนะ นี่ไปแลบเลยนะ ดูครับ ภาพอาจจะไม่นิ่งนะวันนี้ลมนะ เนื่องจากว่าพายุเข้าครับ ฝนจะมาแล้วนะลมมาแล้วครับ ดูครับหินล้วนๆนะ โอ้ด้านนู้นเต็มแล้วมั้งครับ ไอ้เจ้าโคมัสุสองคันเลยนะ นู่นนะ นั่งแท่นหลังเสือครับสองคันเลยนะ ไปแล้วครับ นี่เต็มพร้อมกันแล้วนะ ดูพี่ล็อกนางฟ้านะ นี่กระบะใหญ่นะขนาดนะ พี่ล็อกนี่กระบะใหญ่จริงนะ ทางค่อนข้างโหดเลยนะขึ้นบ่อลั่นๆครับ โอ้ แรงจัดครับ มีลื่นด้วยอ่ะ ดันบ่อยาวๆนะ ตามมาด้วย FM 2K ครับ โหดจัดโหดจัด ตามไปติดๆครับ สับสองไปแล้วนะ ขึ้นอีกนะ โอ้ ดันยาวๆครับ สำหรับหน้างานขุดเรานะ ในโซนอำเภอเมืองบุรีรัมย์เรานี่จะ เจอหินนะหินลาวาเยอะครับ เป็นเขตภูเขาไฟครับภูเขาไฟกระดงนะ ภาพอาจจะไม่นิ่งครับลมพัดนะวันนี้นะ ลม พายุเข้าครับ มาแล้ว หึมเลยนะ งานนี้ใช้10 ล้อล้วนๆนะครับ สวยงาม ต้องขออภัยนะครับน่าจะถ่ายในคันนี้นะคันนู้นไม่มีทางไปนะ เป็นร่องกั้นอยู่นะครับนะ มาดูไอ้หนุ่มเจแปนครับ โอ้โหเจอหินละ เจองานยาวแล้วงานนี้ ขวัญปีศาจครับ เจาะหินโดยเฉพาะนะ ไอ้ฟันสำหรับเจาะโดยเฉพาะเลยครับ นี่ สองตักแล้วนะ โอ้โห อันนี้ตักที่3ครับ ล้นๆเลยนะ 0.90 ครับ พุ่งกีนะ ขนาดพุ่งกีครับ 0.90 ลูกบาศก์เมตรนะ ตักที่4แล้วครับ นี่จะเป็นตักที่5นะ ไฟแลบเลยอะ ฝนเริ่มมาแล้วครับ อันนี้เป็นตักที่7แล้วนะ โอ้งัดไม่ออก ตักที่8แล้วครับน่าจะใส่อยู่ที่12ตักนะ หินล้วนๆเลยอ่ะ งาน ใส่เยอะเหมือนกันนะ โอ้พี่หลงมาแล้ว เดี๋ยวถ่ายพี่หลงให้ดูครับพี่หลงปีนบ่อให้ดูนะ พี่หลงไหลออกมาแล้วนะ นี่ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดติดตามให้อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับนะ เดี๋ยวมาดูพี่หลง พี่หลงไหลเนิบๆไปแล้วนะ น่าจะออกพร้อมกันนะ มาแล้วครับ เข้ารันเวย์ไปแล้วนะ เอากดแล้วครับ ส่งแล้วนะ โอ้โห เนิบเนิบครับ เอา ตามมาแล้วนะ ดันครับ จัดเลยนะ บรรยากาศหน้างานขุดครับ FM 3 คันนี้นะ มาดูคันนี้ครับ แรงจัดแรงจัด ลืมนับเลยเมื่อกี้กี่ตักไม่รู้อยู่ประมาณ 11-12 ตักนะ เมื่อกี้ 0.90 เกือบคิวครับ ค่อนข้างไวอยู่นะ โอ้พี่ร็อกครับ ร็อกม้วนหางมาแล้วนะ หล่อนะคันนี้นะกระบะสามมิตรทรงได้เลยครับ น่าจะวางหัว 3M มานะคันนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันขึ้นบ่อครับ แคปซี แคปซีอะไรเนาะเนี่ย ยืนอยู่มุมสูงครับ โอ้โหใส่เยอะนะ อันนี้อัดเต็มกล่องเลยครับ ถือว่าใส่ไม่ธรรมดานะนี่นะ นี่ไล่มาข้างหน้าอีกอ่ะ นี่ ยังไม่เต็มนะ เดี๋ยวได้เห็นความแรงนะ จัดเต็มกล่องนะ มาครับมาดู FM 3M ดันแล้วครับตั้งลำแล้วนะ เราจะขึ้นเกียร์สองได้ป่ะ เรียบร้อยครับ โอเคครับผมสำหรับที่นี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ รอติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ